สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาอัปเดต ลูกของต้นเผือกค่ะ นี่คือลูกของต้นเผือกนะคะ ที่เราไม่ตัดแม่เขาทิ้งค่ะ แม่เผือกนะคะ สามารถให้ลูกสวยๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆ อย่าไปตัด ก้านเผือกนะคะ ทิ้งนะคะ ให้โอกาส ให้เขาได้ให้ลูกสวยๆให้กับเราก่อนนะคะ แล้วค่อยปล่อยเขาลาจากโลกนี้ไปค่ะ นี่คือต้นเผือก ส่วนต้นนี้คือลูกเผือกนะคะ เขาก็จะดูแลลูกของเขา ไปเรื่อยๆค่ะ ลูกของเขาก็เจริญเติบโต นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะคือลูกของ ต้นเผือกนะคะ นี่คือลูกของต้นเผือก ที่ก่อนหน้านี้ เขามียอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ ส่วนแม่เขาก็คือต้นเผือกต้นนี้ค่ะ กำลังลาโลก จากเราไป แต่เขาก็ให้ต้นลูกสวยๆให้กับเรา ดังนั้นเพื่อนๆที่ปลูกกวักมรกตนะคะ ถ้าเจอต้นเผือก ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจตัดเขาทิ้งนะ ให้เขามีลูกให้เราก่อน ให้เราให้เขามีลูกให้เราก่อน นี่คือลูกของต้นเผือกค่ะ ส่วนยอดใหม่ยอดนี้นะคะ ก็คือหลานของต้นเผือกหรือลูกของลูกเผือกค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดต การเจริญเติบโตของ ลูกเผือกนะคะ ที่เราไม่ตัดแม่เขาทิ้ง เราให้แม่เผือก มีลูกให้เรา ลูกของเขาก็น่ารักนะ ใบด่างก็สวยนะคะ